มีมีนางรำส่วนตัวก็โอเคอ่ะเดี๋ยวให้ เดี๋ยวผมเตรียมคณะใหญ่รออยู่ข้างหน้านางรำใช่ ใช่ใช่ฮะใช่ฮะ ใช่ เพราะเมื่อเช้าผมดึงให้มาหลบมุมอยู่ไง ที่เขาบอกเอามาดึงมาอยู่นี่หลบมุมหน่อยไม่งั้นจะอยู่นอกไม่ได้ทำงานนะ เอาไปนะ ถ่ายอะไรถ่าย ไปไหนเนี่ย เดี๋ยวพี่มานะ พี่ไปใช้งานให้นายก่อน ใช่ถูกต้องนะ ก็เลยดึงเข้ามา
ไปยืนข้างเขาไม่ต้องทำงานเลยนะไปยืนข้างๆเขา
เบื่อแล้วนะน้องเตอร์เขาเห็นทุกวันอ่ะเบื่อหมดแล้วเออ
ไปยืนใกล้ๆพี่เขา ไปยืนใกล้ๆพี่เขาเดี๋ยวเขาบอกขอถ่ายรูปหน่อยเขาให้ ไป ไปเดี๋ยวเขาก็มีรูป ไปเร็ว
จะได้ว่าอย่าจะ
เอาเลยไปเข้ากลางกันนะ
พี่บิน หลบ ติดร่มติดร่ม
โอ้ยมันไม่เห็นแล้วไง เหยียบไปแล้ว โอ้ยไม่เห็นสภาพเลยบังหมดเลย ดูนี่แหละไปเหยียบเลย
ครับ แต่ว่าท่านน่าจะพึงพอใจในเงินแล้วครับใครจะต่อยอดเพิ่มได้
สาธุสาธุทุกท่านทุกคนนะครับเริ่มจิตเริ่มใจนะครับตั้งจิตอธิษฐานตั้งจิตอธิษฐานกุศลนะครับนะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลนะครับให้กับ นะครับให้กับอนุภาพร่างนี้วิญญาณตรงนี้นะครับนะครับด้วยบุญญาบารมีของพระอาจารย์นะครับได้โปรด
ทางเรืออยู่ซุปเปอร์โบ๊ทนี่ไม่เห็นเลย
ไม่เอาเรือ
เครื่องบินไม่มีฮะยังออกไม่ทัน
ไม่อยากนั่งเรือ
เราไม่ต้องหวังบุญแล้วบุญจะมาหาเราเอง บัวเท่าไหร่ มีคนจองหรือยัง
งานอย่างไทยใช่ไหมคะ
เรียบร้อย
งานอย่างไทย
อันนี้เอา อันนี้ของของเจ๊ใหม่
แค่ของล่างนะครับ มันจะไม่เหมือนกัน น้ำใช่น้ำกับไขมันที่สลาย
อ๋อตอนนี้ไขมันเยอะทำให้ไม่ไม่ไม่โดนอะไรเท่าไหร่ตอนนี้ไขมันน้อยตรง
เมียทักษิณเมียทักษิณมีเจ๊เบียร์ร่วงไงมีดอ่ะมีดมีดมีดเออเดี๋ยวเราโหเรียบร้อยนะ
ทำไมต้องพกมีดมาด้วยเพราะอะไร เอาไว้กรีด
เบื้องหลังของการทำงานนะครับอยู่ด้านหลังเรานะ เ
บื้องหลังของการทำงานนะอยู่ด้านหลังนะฮะพี่ๆนะครับเพียวยังไทยนะครับที่เราเก็บมาร่วมให้ได้ทั้งหมดนะ
อะไรนะ เห็นเหมือนที่เราเห็นไหมนะ
มหากุศลเก็บศพไร้ญาติล้างป่าช้าในครั้งนี้ณบัดนี้เวลานี้ได้ถึงเวลาแล้วนะครับที่อธิธาตุของท่านได้ถูกนำขึ้นมาจากที่พำนักพักพิงชั่วคราวนั้นแล้วนะครับโดยสาธุชนผู้มีจิตใจศรัทธานะครับโดยพี่บิณฑ์เอกพันธ์พี่บินนะครับพี่พี่เอกพันธ์นะครับบันลือฤทธิ์นะครับดารานักแสดงนะครับที่มาร่วมงานมหากุศลครั้งนี้บัดนี้นะครับขอสอบถามอธิธาตุร่างนี้นะครับตรงวิญญาณตรงนี้ว่าอธิธาตุของท่านที่นำขึ้นมานะครับครบถ้วนบริบูรณ์หรือยังนะครับหากครบถ้วนบริบูรณ์แล้วครับนะครับโปรยเสียงทายนะครับต้องหงายมาหนึ่งอันข้ามหนึ่งอันแบบนี้นะครับหากยังไม่ครบหรือขาดตกบกพร่องขาดชิ้นส่วนหนึ่งใดไปนะครับหงายสองอันหรือคว่ำสองอันแบบนี้นะครับชัดเจนนะครับบุกโจ้รอนำพาดวงวิญญาณของท่านนะครับสู่สามปลายภพนะครับสู่สุคติภูมิอยู่นะครับสาธุชนทุกท่านรอนะครับนำอัฐิของท่านสู่นะครับมณฑลพิธีพุทธมคมเพลงไทยเพื่อไปฟังเทศน์ฟังธรรมนะครับค่ำคืนนี้นะครับวันนี้นะครับเสื้อผ้าพร้อมแล้วครับสาธุชนพร้อมแล้วนะครับนะครับชัดเจนนะครับหอยดีนะครับไม่หยอกไม่หลอกไม่เล่นนะครับไปง่ายมาง่ายกลับง่ายครับทีเดียวให้อยู่นะครับผม
โอ้ย
อาเซ็งปอย
ต่อไปนะครับ
ส่งเอาส่งมอบให้ก่อน
ฝากเขาก็ได้ค่ะพี่ ฝากได้ค่ะ พี่คะพี่เขาฝากต่อยอดจ้า
ครับจะเริ่มนะครับสาธุสาธุทุกท่านทุกคนนะครับด้วยบุญญาบารมีของอาจารย์องค์พระเจสุเป็นองค์พ่อและเจ้านะครับองค์ไต้ฮงกงสุซื้อและเทวอาจารย์ทุกพระองค์นะครับได้มีเทวชาให้พุทธสมาคมเพื่อยิ่งให้ศรีราชานะครับจัดงานมหากุศลเก็บศพและญาติชั้นสามในครั้งนี้ร่วมกับมูลที่องค์กรการกุศลทั่วประเทศนะครับและสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาทั่วไปนะครับร่วมงานนะครับวันนี้นะครับบัดนี้เวลานี้นะครับถึงเวลานะครับที่อธิษฐานของท่านโดยสาธุชนทุกท่านทุกคนนะครับที่บินที่เอกพันธ์นะครับบรรลือฤทธิ์นำอธิษฐานของท่านขึ้นมาจากนะครับที่พนักพักพิงชั่วคราวนั้นแล้วนะครับ วันนี้นะครับได้มาทำความสะอาดเช็ดเนื้อเช็ดตัวนะครับ เพื่อรอนะครับการนำพาโดยองค์โจ้นะครับ เพื่อนำพาท่านสู่สุคติภูมิสัมพันธ์รายภพต่อไปนะครับวันนี้ได้ขอสอบถามนะครับ ว่าอธิษฐานของท่านที่นำขึ้นมาในครั้งนี้นะครับครบถ้วนบริบูรณ์หรือยังนะครับหากครบถ้วนแล้วครับโอยเสียงทายต้องหงายมาแบบนี้นะครับหงายหนึ่งอันคว่ำหนึ่งอันชัดๆนะครับผมหากยังไม่ครบหรือขาดตกบกพร่องขาดที่ส่วนหนึ่งใดไปนะครับหงายสองอันหรือคว่ำสองอันแบบนี้นะครับชัดเจนนะครับขอให้ดีนะครับ วันนี้องค์โจ้รอแล้วนะครับผมนำพาดวงวิญญาณท่านนะครับขึ้นสู่สังเวยภพสู่สุคติภูมินะครับ
ไม่ครบเลยโทษพี่ไทยเลยไม่ใช่ขยำเอง
นะครับ นะครับนะครับสาสาธุชนทุกท่านทุกคนนะครับนะครับพี่ๆนะครับพี่บินพี่เอกพันธ์นะครับรอนำแห่อธิษฐานของท่านนะครับ เพื่อกลับสู่พุทธสมาคมเพื่อยังไทยเพื่อไปฟังเทศน์ฟังธรรมเพื่อไปบำเพ็ญกิจมหากุศลในครั้งนี้นะครับนะครับเอาง่ายๆนะครับตรงๆนะครับชัดเจนนะครับไปง่ายมาง่ายกลับง่ายไม่หยอกไม่หลอกไม่เล่นนะครับทีเดียวนะครับไม่ดื้อกลับตัวนะครับง่ายๆนะครับทีเดียวไปเลยนะครับผม
พี่คะฝากต่อยอด เสียฝากไปยังค่ะ
เอ้ครบแล้ว
โอ้ยขอโทษขอโทษค่ะ
อ่าเขารอต่อยอดเพิ่มเขารอต่อ
นี่ไงที่
ตัวมอสมัน
เอา แค่ไม่เห็นมองอ่ะ
โอ้ยเฮียบังไปแล้ว
ศาลชาติประเทศแห่งนี้นะครับได้รับกุศลผลบุญที่ทุกท่านทุกคนนะครับอุทิศให้ด้วยเถิดนะครับนโมนิตอโพเอตอโทเกตอเอตอตีเอทออันนี้ตอโกปีอันนี้ตอตีตอโกปีอันนี้ตอเกลตีอันนี้ตอเกลตอเคนี่เคเคนจีตอเกลิซาโพฮนโมนิตอโพเอตอทอเคตอเอตอตีเอทอนี่ตอโกปีนี่ตอเจ้าโกปีอันนี้ตอเกลตีอันนี้ตอเกลตอเคนี่เคเคนจีตอเกลิซาโพฮนโมนิตอโพเอตอทอเคตอเอตอตีเอทอนี่ตอโกปีอันนี้ตอเจ้าโกปีอันนี้ตอเกลตีอันนี้ตอเกลตอเคนี่เคเคนจีตอเกลิซาโพ
เมื่อกี้ต่อค่ะฝั่งนู้นเหรออันนี้ฝากต่อยอดหน่อยค่ะต่อฝั่งนี้เมื่อกี้ต่องูไปแล้ว
แต่งตัวหล่อๆนะครับนะครับ